ครับท่านผู้ชมครับ ทุกคนน่าจะเคยใช้กล้อง thermoscan กันมาอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็น engineer ในฝั่งของเครื่องกลหรือ engineer ในฝั่งของไฟฟ้านะครับก็มักจะต้องเอาตัวกล้อง thermoscan นะครับไปส่องพวก busbar ตู้ MDB หรือแม้แต่มอเตอร์ belt สายพานต่างๆนะครับวันนี้นะครับอยู่ในมือผมแล้วนะครับเป็นตัว Fluke ตัวใหม่ที่ออกมานะครับก็คือตัว Fluke 401U นะครับในซีรีส์ของ U นะครับ U ย่อมาจากว่า Ultra เนาะแปลว่าเหนือชั้นนั่นเองนะฮะอารมณ์เหมือน iPhone เลยเนาะนะครับในส่วนของซีรีส์ U นะครับจะมีกันอยู่ 3 รุ่นด้วยกันได้แก่ตัวน้องเล็กสุดก็คือ TI 300U นะครับตัวนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ตัวคนกลางนะเป็นตัวที่ผมถืออยู่เลยตัวนี้เป็นตัว TI 401U นะครับเป็นรุ่นน้องคนกลางและรุ่นพี่คนโตก็คือ 480U นั่นเองนะครับสำหรับตัว thermoscan นะครับก็แน่นอนว่าเป็นตัวกล้องสำหรับรับคลื่นความร้อนในช่วงของอินฟราเรดเพื่อเอามาโชว์ display ในภาพ ดูว่าการทำงานของมอเตอร์นะครับเป็นอย่างไรอุณหภูมิเท่าไหร่ busbar นะครับทั้ง 3 เฟสนะครับร้อนแตกต่างกันหรือไม่นะครับเพื่อประกอบการพิจารณาในการ PM หรือว่าวางแผนการซ่อมบำรุงนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูว่าภาพของตัว thermoscan รุ่นที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับจะมี performance ดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับเรามาต่อกันที่เวิร์กช็อปนะครับของตัวกล้อง TI นะครับตัวนี้เป็นตัว TI Series 401U นะครับภาพนะครับชัดมากก็เลยอยากจะให้ท่านชมนะครับได้ลองสัมผัสจริงๆ ลองดูจากในกล้องก็ได้นะครับ ว่าภาพจะคมชัดแค่ไหนเรื่องของตัว frame rate จะดีแค่ไหน อันนี้จะเป็นตัวอย่างภาพความร้อนของตัวเครื่องยนต์ Toyota D4D นะครับ Toyota Vigo Hilux นะครับสังเกตไหมครับว่าภาพมีความนวลมากชัดมากนะครับ อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะเป็นซีรีส์ตัวใหม่ของทาง Fluke ที่ออกมา ตัวที่ผมจับอยู่ตัวนี้นะครับเป็นตัว TI 401U ซึ่งทั้ง 3 ตัวเนี่ยภาพคมชัดเนี่ยเกือบจะเท่าๆกันเลยนะครับ สังเกตเห็นว่าบริเวณนะครับ บริเวณหม้อน้ำนะครับ ร้อนมากนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เราสามารถใช้ตัว thermoscan นะครับ สามารถส่องตามตู้เบรกเกอร์ MDB หรือแม้แต่มอเตอร์ต่างๆ ภายในโรงงานได้เลยนะครับ ชัดมากนะครับ ชัดมาก ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ อยากจะให้ผมเข้าไปอธิบายหรือว่าเข้าไป demo นะครับ เกี่ยวกับตัวกล้อง thermoscan ของ Fluke นะครับ ก็สามารถติดต่อทางน้องตีได้เลยจากช่องทางด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับกล้อง TI 401U นะครับ สวัสดีครับ